สวัสดีชาวราศีกรกฎ ราศีกรกฎ ลัคนากรกฎ ดวงรายเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกเดือนหนึ่งที่กำลังจะรุ่งและกำลังจะปัง เพราะฉะนั้นฟังคลิปนี้ให้จบ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย การเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง พระราชาผู้เป็นพระมหาจักรพรรดิการได้เป็นเจ้าคนนายคน ธุรกิจกิจการเจ้าของส่วนตัวดี รับราชการเด่น มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ผู้ใหญ่เมตตา มีเรื่องของการพูดคุยสัมภาษณ์ ใครตกงานว่างงานอยู่มีเกณฑ์ได้งานใหม่ ใครรอคอยการเปลี่ยนแปลงหรือรอคอยการขยับขยายเครดิตและความน่าเชื่อถือทำให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีการคุยแล้วก็ได้รับคำแนะนำที่ดีที่เป็นประโยชน์ มีการพูดคุยแล้วได้เงินได้งาน คนที่ทำมาค้าขายมีโอกาสได้ส่งออก มีโอกาสได้ไปเมืองนอก มีโอกาสได้ขยับขยายแตกลายธุรกิจ คุณภาพและมาตรฐานทำให้ลูกค้าบอกต่อๆกันไป แล้วลูกค้าเก่าก็กลับมาด้วย ช่วงนี้ทำอะไรให้กล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าได้กล้าเสียกล้าลงมือทำ ใช้วุฒิความเป็นผู้นำให้เป็นประโยชน์ ใครมีหนึ่งงานจะมีงานเสริมจะมีอาชีพเสริมเข้ามา ใครมีหนึ่งร้าน อาจจะได้ขยายร้านขยายสาขา ใครที่มองว่าตอนนี้มีอะไรแค่อย่างเดียวอาจจะแตกแขนงเพิ่มมีรายได้เพิ่ม เพราะฉะนั้นเงินดีงานดี งานน่ะดีแน่ๆ การต่างประเทศโดดเด่นมาก ราชการก็โดดเด่นจริงๆ แล้วมีโอกาสได้รับ อะไรบางอย่างที่มาแบบฟลุกๆงงๆ แล้วเกี่ยวกับการพูดหรือเกี่ยวกับการได้รับคำแนะนำ ดังนั้นไม่มีทางตัน มีแต่ทางไปทางลุยทางสู้และทางรวย รักษาเครดิตของตัวเองไว้ให้ดีๆ ความรักคนโสดมีเกณฑ์ได้เจอคู่อุปถัมภ์ รอมานานแล้วใช่ไหม รอมานานแล้วใช่ไหม คนโสดมีโอกาสได้เจอคู่อุปถัมภ์ แต่บางทีเจ้ากรรมนะ มันมาพร้อมกัน2คน เลือกเอาดีๆก็แล้วกันนะ จะเพศไหนอะไรยังไงก็ได้ แต่อย่าคบซ้อน ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว มันเหมือนเป็นจังหวะวางแผน บางคนที่ยังไม่ได้แต่งงานอาจจะอยากแต่งงาน บางคนที่แต่งงานกันแล้ว เหมือนวางแผนเพื่อความมั่นคง วางแผนชีวิต วางแผนครอบครัว หันหน้าเข้าหากันคุยกันมากขึ้น เงินเพิ่มงานเพิ่ม มันก็จะทำให้ครอบครัวดูมั่นคงมากขึ้น แต่ช่วงนี้อย่าบ้าอำนาจนิดนึงนะ ควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน สุขภาพระวังไมเกรน เส้นเลือดในสมอง ห่วงเส้นเลือดในสมอง ห่วงไมเกรน แล้วก็ห่วงความดันนะ อย่าเครียดมากจนเกินไป อาจารย์แนะนำให้ไปไหว้เสด็จพ่อร5เสริมดวงนะ แล้วก็เทพเจ้าแห่งความสำเร็จ แนะนำเป็นองค์พระพิฆเนศเสริมดวงสำหรับชาวราศีกรกฎ อันนี้เป็นแบบจี้สามารถห้อยคอได้ 239 บาท ส่งฟรีไปรษณีย์ EMS นะจ๊ะ แล้วใครที่อยากจะออกแบบดวงสำหรับปีใหม่ต้นปียังไม่มีทิศทางอะไรในชีวิต มาออกแบบวอลเปเปอร์เพื่อกำหนดทิศทางชีวิตในปีนี้ เสริมดวงได้ทุกเรื่อง ใส่ชื่อเราไปในผลงานได้ เลือกสีได้เอง เพราะฉะนั้นดวงเราอยากเป็นแบบไหนสำหรับใครที่ยังเคว้งๆอยู่มาดู มามี 4 แบบ มี 3 ราคา ลองทักมาดูก่อนก็ได้นะคะ เลขเด่นเลขมงคล เลข 4 เลข 3 เลข 8 แล้วช่วงนี้มีเกณฑ์การเดินทางไกล เดินทางทางอากาศดี แล้วอะไรใดๆในช่วงเดือนนี้ กอบโกยได้ก็รีบกอบโกย มีโอกาสเข้ามาก็รีบคว้าไว้ อะไรใดๆมันกำลังจะเจริญรุ่งเรืองขึ้น งานเนี่ยยังไงดีขึ้นแน่นอน 100% ใครที่บ่นว่าแย่ ค้าขายไม่ดี ตอนนี้จะดีขึ้นมากๆ ยอดขายเพิ่มขึ้นเท่าตัว แล้วอาจจะหาอะไรมาขายเพิ่ม หรือบางคนขยายร้านแตกแขนงออกไป ย้ำรักษาคุณภาพรักษาเครดิตให้ดีๆ ใครที่มืดแปดด้านจะได้เจอแสงสว่างนะ เอาพระพิฆเนศไปนำทางชีวิต หรือที่ร้านนะ หรือบนโต๊ะทำงาน มีองค์พระพิฆเนศหรือมีองค์รัชกาลที่ 5 ไว้นิดหนึ่งแล้วจะดี ไปเติมน้ำมันตะเกียง ไปถวายหลอดไฟ หรือทำบุญกับเด็กกำพร้าเป็นการเสริมดวงนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ